สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Travel Story นะคะสำหรับ อี พี นี้วิก็จะพาทุกคนไปแคมปิ้งกันที่ชลบุรี Mountain Camp นั่นเอง โอเค ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บของแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางกันค่ะ
สำหรับ อี พี นี้เราเดินทางกันโดยรถยนต์ส่วนตัว ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงกว่าๆ และทริปนี้เราก็ไปคนเดียวอีกเช่นเคย แบบหลายๆทริปที่ผ่านมา แล้วมาดูกันนะคะ ว่าเราจะแคมปิ้งคนเดียวยังไง ไม่ให้เหงา ระหว่างขับรถไปสองข้างทางก็เต็มไปด้วยต้นไม้ ภูเขา แล้วก็แสงแดด ซึ่งเป็นความฝันของคนที่ออกไปเที่ยวหน้าฝน หวังว่าคืนนี้ฝนจะไม่ตก จากตรงนี้ขับไปอีกไม่ไกล ก็จะถึงซอยเลี้ยวเข้าไปที่ชลบุรี เมาท์เท่นแคมป์กันแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าถนนโล่งมากๆ แทบจะไม่มีรถวิ่งเลย ทำให้เรามองเห็นสองข้างทางได้อย่างเต็มที่
ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงชลบุรี Mountain Camp แล้วนะคะ เดี๋ยวจอดรถแล้วก็ลงไปเช็คอินกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชลบุรี Mountain Camp แล้วก็ขนของจากที่รถมาไว้ที่เต็นท์กระโจมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายรายละเอียดสำหรับการจองที่พักให้ทุกคนฟังนะคะ ก็เริ่มแรกเลยเนาะเราก็เริ่มจองที่พักนะคะ กับทางเพจชลบุรี Mountain Camp นั่นเอง พอทักไปจองเนี่ยก็โอนเงินเต็มจำนวนเพื่อจองไว้นะคะ พอถึงวันเข้าพักเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาติดต่อแล้วก็แจ้งชื่อกับที่พักได้เลย เขาก็จะให้เราเดินมาที่กระโจมที่เราจองไว้นะคะ และเต็นท์กระโจมของเราในวันนี้ราคา หนึ่งพัน บาท มาดูกันนะคะว่าเต็นท์ราคา หนึ่งพัน บาทได้อะไรบ้าง ไปดูค่ะ และนี่คือเต็นท์ราคา หนึ่งพัน บาทได้อะไรบ้าง ได้พัดลมค่ะ ได้ผ้าเช็ดตัว ได้ที่นอน หมอน ผ้าห่ม สบู่ มีปลั๊กพ่วงให้ด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินไปดูรอบๆกันนะคะ พอเดินออกจากเต็นท์กระโจมเราไปนะคะ ตรงไปอีกนิดเดียวเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสนามหญ้านะคะ แล้วก็มีน้ำพุด้วยนะทุกคน ส่วนเดินไปอีกนิดเดียวนะคะ ก็จะมีเก้าอี้นะไว้สำหรับนั่งพักนะคะ ตรงนี้คือเย็นมากๆ ต้นไม้ให้ร่มดีมากๆเลยค่ะ และพื้นที่ทั้งหมดนี้นะคะ สามารถพกเต็นท์มากางเองได้ และวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ ไม่น่าเชื่อว่ามีคนมากางเต็นท์ริมน้ำเยอะมากเลยนะ เพราะปกติเนี่ยเวลาเราออกไปเที่ยวคนเดียวอะค่ะ เราจะเลือกไปเป็นวันธรรมดานะคะ เพราะเรารู้สึกว่าคนจะน้อยกว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือนักขัตฤกษ์ ต่อไปเราจะพามาดูห้องน้ำนะคะ อันนี้เป็นโซนห้องน้ำซึ่งแยกกับโซนอาบน้ำนะคะ และฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง เอ่อ ของห้องอาบน้ำ ซึ่งห้องน้ำที่นี่นะคะ ถือว่าสะอาดแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะ ส่วนโซนตรงนี้เราชอบมากๆเลยนะคะ มีไดร์เป่าผมให้ แล้วก็มีเก้าอี้นั่งส่องกระจกด้วยนะทุกคน
อ่ะ หลังจากที่เรารีวิวที่พักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปชมได้ค่ะ โอเคทุกคน อี พี นี้ก็เป็น อี พี แรกเลยที่เราออกมาแคมปิ้งคนเดียวนะคะ เราก็คิดเลยนะว่าแบบมาแคมป์คนเดียวยังไงไม่ให้เหงา เราก็เลยพกเป็น เอ่อ ของเล่นมานะคะ อันนี้เอาไว้เล่นแก้เหงานะ เชื่อว่ามันเป็นของเล่นในวัยเด็กของใครหลายๆคนนะคะ แล้วก็มีพก iPad มานะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์นะคะ เป็นไฟประดับเต็นท์พกมาตกแต่งเต็นท์ด้วย อันนี้สั่งมาจากแอปส้มนะคะ แค่นี้สำหรับเรานะคะ ก็ไม่เหลือเวลาไว้ให้เหงากันแล้วนะ เพราะว่าชีวิตประจำวันของเราก็คือตื่นเช้าไปทำงานนะคะ แล้วก็เย็นมาก็กลับมานอน แล้วก็ตื่นเช้าไปทำงานวนลูปอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เรารู้สึกว่าการออกมาพักผ่อนแบบเนี้ยได้ใช้เวลากับตัวเองเยอะขึ้นนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะลองมาเที่ยวก็ลองมาได้นะคะ
และนี่ก็ประมาณหกโมงครึ่งนะคะ เราก็สั่งหมูกระทะกับทางที่พักนะ ราคา สามร้อยห้าสิบบาท ได้เยอะมากเลยล่ะค่ะ สำหรับคนที่มาคนเดียวนี่คือกินไม่หมดเลยนะ ถ้าใครมาแล้วจะสั่งหมูกระทะแบบเรานะคะ เดี๋ยวประมาณเย็นๆเนี่ยจะมีพนักงานเดินมาสอบถาม ว่าเราจะรับหมูกระทะไหม น้ำอัดลม น้ำแข็ง สามารถสั่งได้ตอนพนักงานมาสอบถามได้เลยนะคะ และนี่ก็คงจะเป็นครั้งแรกอีกเหมือนกัน ที่เรามานั่งกินหมูกระทะคนเดียว ถ้าถามว่าเหงาไหม ก็คงจะมีบ้างแหละค่ะ เพราะปกติเวลาไปแคมปิ้งเนี่ย ก็จะต้องไปกับเพื่อนๆเป็นกลุ่มๆ นั่งกินเฮฮาปาร์ตี้กัน กลับมาที่การนั่งกินคนเดียว ก็คงจะมีเหงาบ้าง เพราะว่าไม่รู้จะพูดกับใคร และที่สำคัญไม่รู้จะแย่งกินหมูกับใครด้วยค่ะ หมูกระทะที่บอกให้เราสู้ตลอดเวลา กับพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดิน มีภูเขา ต้นไม้สีเขียว โคตรมีความสุขเลยค่ะ หมูติดมันกับน้ำจิ้มที่พกมาเอง โคตรฟินอะ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปกับการนั่งกินหมูกระทะ สิ่งที่เปลี่ยนไปคงจะเป็นอากาศที่เย็นขึ้น ท้องฟ้าที่เริ่มมืดลง แสงไฟที่เริ่มสว่างขึ้น พอตกดึกมานะคะ ยุงเนี่ยแทบจะไม่มีเลย แต่ก็จะมีแมลงมาเล่นไฟนิดหน่อย เมื่อเรายิ่งโตขึ้น ความสุขที่เราสะสมมาในวัยเด็ก ก็ยิ่งจางหายไป จากเด็กน้อยที่ไม่ต้องคิดอะไรในวันนั้น กลับกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ต้องมีความรับผิดชอบมากมาย จนแทบจะแบกไม่ไหวในวันนี้ การเลือกความสุขให้กับตัวเองของแต่ละคนคงไม่เหมือนกัน แต่สำหรับเราคงเป็นการออกไปเที่ยว ที่เป็นทั้งการฮีลใจในวันที่เจออะไรแย่ๆ เป็นทั้งความสุข เป็นทั้งกำลังใจที่ทำให้เราหายเหนื่อย และกลับไปสู้ต่อกับการทำงานอีกครั้ง
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะคะ เราก็ไปอาบน้ำแล้วก็สระผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน จะบอกว่าห้องน้ำที่เนี่ยดีมากเลยนะคะ เขามีไดร์เป่าผมให้ด้วยที่สำคัญเนาะ ห้องน้ำเขาแยกห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำนะคะ
หลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้วเราก็เข้ามานั่งในเต็นท์ เพราะว่าเริ่มดึกแล้ว การมาคนเดียวเนี่ยก็ต้องรีบเข้านอนนะคะ จะไปนั่งดึกๆเหมือนตอนมากับเพื่อนๆก็คงไม่ได้ ระหว่างนี้ก็นั่งเล่นมือถือ ดู YouTube อ่านหนังสือนิยาย นั่งเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะง่วงละค่ะ จากนั่งก็เปลี่ยนมาเป็นนอน เพราะเริ่มรู้สึกว่าจะง่วงแล้ว งั้นไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นหกโมงเช้าที่ตื่นมาไม่ทันพระอาทิตย์ พอเราออกมาจากเต็นท์เนี่ย ท้องฟ้าก็สว่างมากแล้วล่ะค่ะ ลองชมบรรยากาศยามเช้าดูนะคะ ว่าสดชื่นแค่ไหน เอาจริงๆ คนส่วนใหญ่เขากางเต็นท์ที่ริมน้ำกัน มีแค่เต็นท์เราเต็นท์เดียวนะคะ ที่มาอยู่ตรงริมนี้ เมื่อคืนก็จะเงียบๆนะคะ เพราะว่าอยู่ห่างไกลผู้คนนิดหน่อย แล้วก็เต็นท์กระโจมโซนของเราเนี่ย จะอยู่ใกล้กับลานจอดรถนะคะ ก็จะสะดวกสบายในการขนของนิดนึง ส่วนอันนี้เนาะเป็นมุมจากห้องน้ำที่สามารถมองไปเห็นเต็นท์ของเราได้นะคะ ยังคงประทับใจในห้องน้ำของที่นี่อยู่ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเริ่มแปรงฟันแล้วก็อาบน้ำนะคะ แล้วก็เตรียมตัวเก็บของกลับบ้านกันค่ะ จริงๆการไปเที่ยวคนเดียวเราต้องถือกล้องถ่ายไปด้วยเนี่ย ก็แอบเขินชาวบ้านเขานิดนึงนะคะ ออกไปเที่ยวก็ตั้งหลายทริปแล้ว แต่ก็ยังไม่ชินกับการที่ต้องถือกล้องแล้วก็พูดคนเดียว ตอนนี้เราก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปเก็บของที่เต็นท์เอาไปไว้ที่รถ แล้วก็จะมานั่งจิบกาแฟค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเต็นท์ของเราอยู่ใกล้กับลานจอดรถ ถ้าใครมาที่นี่แล้วเต็นท์อยู่ไกลของเยอะ สามารถใช้รถเข็นของร้านได้นะคะ และนี่ก็คือกาแฟในยามเช้าที่เราสั่งกับทางที่พักนะคะ เดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยจะมีพี่พนักงานเขาเดินมาสอบถามว่าจะรับชากาแฟไหม เราก็สามารถสั่งกับพี่พนักงานได้เลย อยากจะบอกว่าทริปนี้แทบจะไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย นอกจากเสื้อผ้า แต่ก็ต้องชื่นชมกับที่พักเลยนะคะ เขามีทั้งอุปกรณ์กางเต็นท์ อาหาร เครื่องดื่ม ไว้ให้บริการครบจบที่เดียวเลยล่ะค่ะ ถือว่าถือแค่กระเป๋าใบเดียวมาก็เข้าอยู่ได้ นั่งดื่มกาแฟไปสักพัก ก็ถึงเวลาเดินทางกลับกันแล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้เราก็กลับมาจากแคมปิ้งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังเนาะว่าเราใช้จ่ายอะไรไปบ้างนะคะ ก็คือเรามีค่าเต็นท์กระโจมนะคะ ราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็มีค่าหมูกระทะตอนเย็นเนาะ สามร้อย ห้าสิบ บาทนะ แล้วก็มีน้ำอัดลมแล้วก็น้ำแข็งอีก หกสิบห้า บาท แล้วก็มีค่าข้าวกลางวันเมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็มีค่ากาแฟกับขนมปังเมื่อเช้าอีก หนึ่งร้อย บาท รวมทั้งหมดเป็น หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ ก็จะบอกว่าทริปนี้สนุกมากๆเลยนะคะ คุณลุงกับคุณป้าเป็นกันเองสุดๆ ดูแลดีมากๆ ที่สำคัญนะคะ ห้องน้ำสะอาด มีน้ำอุ่น แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วยค่ะ ส่วนเต็นท์กระโจมเนี่ยก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมากๆเลยนะ ถ้าใครอยากจะไปพักที่เดียวกับเรานะคะ เดี๋ยวเราทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างเนาะ กดเข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะ สำหรับ อี พี นี้ บ๊ายบาย